อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ กิ๊บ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  มาเร็ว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  เกลือเป็ดอีกกันพี่น้อง ยามเช้า ฮะไปใส่เลย อืม เจ้าหน่อยกระบอก สองสี่หกแปด เก้า สิบ จักเลือจักตัวไก่เป็ดก็ได้ มาขายมาก่อนหาตัวส่งมันแม่อำมาลา มื้อนี้สิไปกินพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเด้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเนาะเด้ตัวหนึ่ง จักตัวเลยนับกี่ สิบบ่ ตัวหนึ่งแล้วก็มา อยู่นี่เก้าแปดตัวเป็นเก้าทั้งตัวนี้ สิบทั้งตัวอันอยู่ในคอกให้ สิบเอ็ดตัวนั้น บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง มืดครึ้มฝนตกเลยทั้งผม เมื่อคืนนี้ฝนตกอีก ตกยามเช้าเมื่อวานนี่ค่ำมาผัดตกอีก หลังจากไปสอนมาผัดตก เมื่อคืนนี้ก็ไปเทงลงใส่ จนเต็มมันกว่าน้ำเมื่อวานบ่ได้มีน้ำหลาย ไม่พอน้ำเต็ม ไก่ก็ลงแต่ดึกแต่เช้าเด้เด้ ก็ไล่ขึ้นมาหนึ่งนี่ ตัวใส่คาตาก็ออกอยู่เลยพี่น้อง แต่ของมันอาไม่นี่เนี่ยออกคักอะไรทางนี้ ของสาวเอื้อย เออมาเบิ่งนะนี่คือออกคักอยู่จ้ะ อันนี้ห้อง บาวซิน คุณอาซินเนาะว่า ตอนนี้สาวเอื้อยว่า โอ้ยออกคักในไสเบิ่งกว่า เห็นแต่ห้อยเป็ดห้อยไก่ แถวขอกน่ะที่อยู่ทางกลางบ่ได้มันหวานบ่ถึง เม็ดข้าวคือยังขยะอยู่บ่ หึมันฮอดบ่แตกงออกซ้ำ เออแตกอยู่ กำลังเริ่ม คันบ่ไล่ไก่ก็ ยังมีแต่เม็ดข้าวอยู่ขยะ ย้านบ่มีเม็ดข้าวอยู่แหม เว้าก็ได้ โอ๊ย อื้อหญ้าเริ่มเกิดแล้วเด้อพี่น้องแถวไร่ เริ่มเขียวเลย ว่ามันสิปลูกหมากไม้ คันนี่ก็สิเฮ็ด รั้วกัน และรั้วก็ยังบ่แล้วซ้ำ อันอยากเอาไฟออกพี่น้อง เปิดไฟตลอดเบิดมื้อเบิดคืนมื้อก็ได้ เฮ็ดรั้วอ้อมแล้วก็ สิได้เอาไฟออกเพราะว่า ทางนี้งัวก็เข้าบ่ได้เดะ แล้วก็ทางนี้เราก็เฮ็ดรั้วคั่นแล้วทางทางนี้ ตอนนี้มัน ยากเนาะยังบ่ทันได้ลักได้หยังมาส่งเลย ก็เลยยังใช้ไฟอยู่ คันเฮ็ดรั้วใส่ตาหน่างเรียบร้อยเราก็สิบ่ได้ใช้ไฟเน่ง เป็นอากาศที่สดชื่นมากสดใสจริงๆวันนี้ ถึงจะมืดครึ้มทางด้านหลังแต่ว่าทางด้านตะเวนออกก็ แสงแดดส่องมาอยู่ค่ะ ทางนั้นสิเป็นมืดครึ้มเลยพี่น้องเด้อแต่ว่าแสงแดดส่องมาทางตะเวนออก อันทิศนี้สิเป็นทิศตะเวนตกเนาะ จะเป็นฝั่ง ถ้าเราลงไปเซิงนี้บ่ เซิงนี้จะเป็นอ่า เขมราฐ อำนาจเจริญ ทางบ้านหิน ย่างกลับไปกลับมาแม่พี่พี่น้องวินหัวเบิด คุณอาเรามาหัวลงเราเข้าไปเปิด น้ำบ่ได้ เปลี่ยนบ่อนนิ่ง โอ้ยอ้อยก็งามอยู่เด้ออ้อยสะเอื้อยปลูก อือบ่ได้ดูแลบ่ได้เบิ่งมันมันซ้ำมันยังใหญ่งามงามขนาดนี้ คันเบิ่งยังสิส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ต้นพร้าวที่ตายหย่อลง เออแสงตะเว็นส่องแล้วบ่เห็นเลย แสงตะเว็นจ้าน้องยิ่งครานนวลตาตก ชีวิตกะเทยแต่ละมื้อก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเฝ้ากล้า บ่ได้ค่อยไปทางใดเดี๋ยวนี้ก็ได้ บ่ไปก็ดีก็บ่มีเงิน อาซีนว่าสิชวนเฮ็ดคอกควายมื้อนี้ เฮ็ดคอกให้มันแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งคอกควายก่อน โอ๊ย หญ้ากำลังเริ่มเกิด คอกควาย หาไม้หาหยังมาขัดหาไม้มาใส่ โอ๊ยตะเว็นส่องมา จักอยากไปหาเห็ดแหน่ คุณอาสิไปหาเห็ดบ่มื้อเห็ดเผาะ เมื่อวานบ่ขายได้ พี่น้องตะเว็นออก สามารถซูมได้เด้อ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ บ่อยากเห็นหยังปานใดซูมก่อนหน่อยหนึ่ง งามอันนี้ตะเว็นออกยามเช้า แสงอรุณยามเช้า สูดอากาศสดชื่นเขาได้เต็มปอด บรรยากาศบ่อากาศบ่มีมลพิษ อื้อหญ้าเขียวขจียามเช้าพี่น้อง มีอ่าน้ำค้างเหลื่อมระยิบระยับเนาะ กินกินหั่นกินไปหั่น กินไปหั่นเร็ว มาแนมเบิ่ง โอ้ย ไปกินไป สิมาแนมเบิ่งเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้ โอ้ย บัฟฟาโล <laughs> เออมัน มันหัวใจอีบ่เว้าให้มัน แม่นหยังก็เดี๋ยวนี้ แม่นหยังก็เดี๋ยวนี้ย่างแม่นหยังข้อย หึ นี่บ่สินไปหาเห็ด ได้บ่เนาะ กระตาหนักหรือกระตาเบาพี่น้องเบิ่งดู <laughs> เอากิน โอ้ ข้าวตกแล้ว ข้าวตกแล้วนี่นะ บ่ให้จับขึ้นเด้อควายตัว ข้าวตกเลยแต่เสะอยู่ ถ่ายมาทางนี้นะมืดเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่คือตะเวนตกยามแลงเด้อค่ะ ตะเวนขึ้นยามเช้านี่ หญ้าก็เริ่มเขียวแล้ว บรรยากาศดีอีหลี เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยคอยผู้บ่าว บ่แม่นเถียงนาผาสุกค่ะ บ่แม่นตูบน้อยเนาะไปคอยผู้บ่าว บ่อนผูกงัวใส่นั่นก็ได้ คอกควายก็อยู่นี่แหละ ยังบ่ได้เฮ็ด กินหญ้าไปลูกหล่าเออ กินหญ้าไป นี่สิมาเฮ็ดวันนี้ในคอก มาตอกหยังใหม่ ใส่ใหม่ หาประตอกประตูเฮ็ดใหม่เบิด เฮ็ดฮาวเฮ็ดหยังใส่ใหม่เบิด หาไม้มาตอกใส่ใหม่เบิด หลักนี่ยังโอเคอยู่แต่ว่าฮาวมัน ฮาวคือ ฮาวคือที่ตอก ตอกยาวไปนี่ อันนี้คือฮาวเนาะ บางคนบ่รู้ฮาว ฮาวมันตอกยาวไปเลย หาฮาวหาหยังใส่กัน โอเค เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง ทางผู้ฝนตกเด้อ เก็บบรรยากาศยามเช้าไว้ส่ำนี้เนาะ ไว้สูดอากาศใหม่มื้อใหม่เนาะ ช่วงนี้สูดอากาศยามเช้าไปก่อนตอนนี้ก็ได้ ช่วยมาทำงานต่อขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ลืมเบิ่งพี่น้อง ลืมพามาเบิ่ง ปาด บ้งหลายเด้อ บ้งหลายสงสัยแมง แมงบ้งสิหลายอยู่ใส่ดักแด้หลายว่าจักปีนี้ ย้านอยู่นี่ อืม ดักแด้อยู่ไสวะ คือบ่เห็น แมงเป็นบ่ แมงภู่ แมงภู่พี่น้อง คือบ่บินออกมาแดดพี่น้อง เราสิได้เห็นคัก ดอกคูณ และบ่อนนอนเฮาก็ได้ โอเค เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ